สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงสะบัดจอยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น FIFA ยี่สิบเอ็ด กันครับ แล้วก็มาทายผลคู่ของ Arsenal กับ เบิร์นลีย์ ว่าผลจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมเล่นกับเพื่อนสองคนนะครับ ซึ่งอยู่ทีมเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ครับ บ้านของเบิร์นลีย์นะครับ วันนี้อาร์เซน่อลเราจะมาเยือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอาร์เซน่อลจะไปเยือนเบิร์นลีย์ที่เทิร์ฟมัวร์ด้วย อย่าลืมให้กำลังใจและเชียร์กันด้วยนะครับ หลังจากอาร์เซน่อลเอาชนะนอริชมาได้แบบหืดจับครับ หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวมาดูเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเดาผลกันเล่นๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมสนุกก็มาเดาผลกันแล้วกัน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่ครับสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นทั้งสองทีมครับ นี่ครับกองใหญ่ที่ปาเต ด้านขวาเทนี่ครับ ด้านซ้ายใครวะเนี่ย เราผิดน่าจะเป็นแซมบี้โลกองก้าครับ <laughs> หน้าไม่เหมือนเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นของเบอร์ลี่กันครับ นี่ครับ ก็อ่านกันเลยครับ มาผมก็ไม่รู้จักชื่อเขาเท่าไหร่ครับ อ่านไม่ทันด้วย กองหน้ามีวูดกับ วีดราครับ มาแผน สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปครับ ที่เหลือก็ดูกันเองแล้วกัน <laughs> นี่ครับกองจากที่โอบาเมยองกัปตันทีมของเราครับ ผู้รักษาประตูนี้ผมเลือกเป็นแรมเดลนะครับ ผมก็ drop เรโน่ซะหน่อยตามจริงตามจริงนะครับ นี่ครับเสร็จตัวจริงผู้เล่นของอาร์เซน่อลครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แอรอนแรมเดลผู้รักษาประตูครับ กองหลังสี่ตัว โทมิยาสุ เป็นไวท์กาเบรียล แล้วก็ เทนี่ครับ กลางสองคนโลกองก้า แล้วก็ เป็นโทมัสปาเต้ครับ เกมรุกสามคนเป็นซาก้าครับ โอเดกา แล้วก็สมิธโล กองหน้าเป็นโอบาเมยองครับกัปตันทีมของเรา สำรองมีลากาแซส เปเป้ มาเต ลี่ครับ นี่ครับ
Thank you.
ให้กำลังใจ กันสักหน่อยครับ
Enjoy the game.
มาเริ่มเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เบอร์ลี่จะเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ อาร์เซน่อลจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เบอร์ลี่บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนตัวที่บังคับเนี่ยของผมจะเป็นหัวสีน้ำเงินนะครับ ของเพื่อนผมจะเป็นหัวสีแดง เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับอยู่ที่โอเดกาตรงกลาง ออกที่โอบาเมยังทางซ้าย โอบาให้แซมบี้ลงก้าแถงมาโอบาครับ เปิดมา โอ้โห ยิงติดเลย เกือบไปแล้วครับ โอเดกาเก็บได้ โอเดกาล็อกติดครับ นิกโป๊ปต้องเคลียร์ออกมา บอลจะเป็นอาร์เซน่อลครับ ฝากมาที่โลงก้าอีกทีครับ โลงก้ามาที่โอเดกาเบิร์นมา โอ้โห ไม่รู้กันครับ ยังแย่งมาได้โอเดกาด โอเดกาดมาที่โอบาเมยอง โอ้โห คนละช่องอีกแล้ว <laughs> ต้องจูนกันนิดนึง เอาละครับ จะโต้กลับไม่ได้ติดสมิธโร สมิธโร ไม่ผ่านลอตันครับ อยู่ที่ กูดมันสัน เข้ากลางมา ติดครับ มาที่เทนี่ เทนี่ มาที่โอเดกาด โอเดกาดดึงให้ปาเต้ขวาสุดโล่งครับ แทงไปแล้วครับ ซาก้า ซาก้า ว่ายังไงครับ ให้มาโอเดกาด ควายยิง โอ้โห ชนเสาครับ อืม เกือบไปแล้วครับลูกนี้ ควายแบบนักทุกปีพงผิวอ่อนเลยครับลูกนี้ เอาเกมยังเดินต่อครับ สิบเอ็ด นาทีเป็นของอาร์เซน่อลครับ คินาเทนี่เปิด โอบาโหม่งไม่ได้ครับ ยังติดที่โอบา โอบาแย่งมาได้ โอบาเมยอง ให้ไปที่โอเดกาด โอเดกาดรอจังหวะ แทงให้โอบาครับ ยิงได้ไหม โอ้โห ยิงเบาเหลือเกินครับ อืม ยังเป็นบอลอาร์เซน่อลครับ โอ้โห ถือธงกันด้วย ดูหน้าคนถือธงครับ เดี๋ยวจำหน้าเขาไว้นะครับ <laughs> นี่ครับ คนโบกธงคนเดียวกันนะครับ เป็นฝาแฝดพี่น้อง <laughs> แรมสเดลครับ จะตั้งเตะขึ้นมา เล่นสั้นครับ กาเบรียล มากันเยส ออกทางซ้ายมาเทนี่ เทนี่ มาที่สมิธโร บอลอยู่ที่สมิธโรทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับ สมิธโรจะเปิดไหม ไม่เปิดครับ เลี้ยงจี้เข้าไปเอง เลี้ยงจี้เข้าไปเองจะล็อกติดครับ ติดลอตันได้มุมครับ อือหือ อันนี้ ภาพช้าตอนไหนครับ อ๋อ ลูกที่โอเดกาดเขาค่อยยิงครับ แล้วจะมาดูเช็ค goal line ทำไมครับ ห่างเป็นเมตร เออ ให้ลุ้นอะไรครับเนี่ย ซาก้าเปิดมาโอเมยองได้ไหม โอ้โห เบาชกออกไปได้ครับ นิกโป๊ป จะเป็นบอลสวนกลับของเบอร์ลี่ครับ วีดราฝากมา โอ้โห ปาเต้ ปาเต้ได้ไหม ยังได้อยู่ครับ โอเดกาดเบิร์นมา โอเมยอง ให้มาที่โปเกซาก้ายิง โอ้โห เฉียดเสานิดเดียวครับ โบเกซาก้าดูครับ อื้อหือ ไม่ฉลับด้วยแล้ว โอ้โห นิกโป๊ปก็เกือบจะไม่ทันแล้วนะครับลูกนี้ อื้อหือ ผ่านไป สามสิบ นาที อาร์เซน่อลแทบจะ ขึงอยู่ฝ่ายเดียวครับ แต่ยังจบไม่ได้เหมือนเกมที่เจอนอริชล่าสุดเลยนะครับ เอาละครับ เบอร์ลี่ตั้งเกมมาได้บ้าง วิดรา วิดราดึงมาทางขวาโล่งนะครับ แต่ว่า ได้ไหมล้ำหน้าผู้ตัดสินยกธงมาแล้วครับ คุณแมนสัน ดูครับ โอ้โห ผู้ตัดสินที่อยู่ตรงนั้นครับ ล้ำไปทั้งตัวเลย ครึ่งชั่วโมงแรกอาร์เซน่อลดูดีกว่านะครับ กาเบรียล แซมปี้โลวังก้าออกทางขวามาเป็นไว้ นี่ครับ โอ้โห ดู skill เบิร์นมาโทมิยาสึดึงหนึ่งที แล้วแทง โอ้โห ลูกนี้สุดยอดครับ โทมิยาสึมาให้ซาก้า ซาก้า ซาก้าว่ายังไงครับ โอ้โห ยิงติดนิกโป๊ปอีกแล้วครับบูโยซาก้า โอ้จะเอาจะโต้กลับบ้างครับ แม็กนิวยังหมุนอยู่ แล้ว ให้มาที่บราวน์ฮิลครับ แล้วมาที่วูด วูดดึงอยู่ ชะลอเกมหน่อยครับ เวสต์วูด เวสต์วูดมาที่ทางขวาสุดครับ ฟุตมันสัน ฟุตมันสัน หักออกมาให้วูด วูดออกมาที่ไฮวีด้าครับ วีด้ายิงเสาแรกครับเรียบร้อยเลย โอ้โห อาร์เซน่อลบุกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมาโดนยิงทีเดียวแล้วเข้าเลยครับ โอ้โห นาทีที่สี่สิบครับ อืม วีด้าครับ ดูครับ ฟุตมันสันให้มาที่ วูดแล้ววูดออกให้วีด้าทางซ้ายแล้วยิงเสาแรกพลิกยิงได้เลยอาร์เซน่อลพลาดอีกแล้วกองหลังครับ เล่นเหมือนตัวทีมจริงๆเลยนะเนี่ย เหมือนจังหวะนี้แบ็คหุบมากเกินครับ ทำให้ตรง ริมเส้นมีพื้นที่ครับนี่ครับชอนไดส์ดีใจเลยครับ เหมือนอยู่นะเนี่ย นี่ เอาจนได้ครับเบอร์ลี่เจ้าบ้านนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สี่สิบ
Goal for Burnley!
นะครับโอเดกาด โอ้โหไม่รอเพื่อนเลยจี้เข้ามาโอเบยอง
Number twenty-seven, Matej Vydra.
คืนมาโอเดกาดโอเดกาดโอ้ยโอ้ล้ำไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้โอเดกาดหลุดเข้าไปแล้วแล้วยิงโอ้โห ผมบ้าเอาล้มอีกขอโทษ ดูครับยิงด้วยขวาเท้าไม่ถนัดนะครับแต่มันน่าจะเข้าครับโอเดกาดยิงออกครับ โอ้โหจังหวะไหนมันลื่นจังหวะนี้อีกดูครับ เลยครับแทงไปครับ มาที่โอบาเมยอง โอบาเมยอง ดึงมาโอเดกาด แล้วแทงโอ้โหสวยมากครับแล้วโอวายิงติดอีกแล้วครับโอ้โหเท้าซ้ายครับ อีกครั้งหนึ่งโอเดกาดโอเป็นสมิธโลครับยิงข้ามคานไปไกลเลยครับ ทำไม่ได้เองครับอาร์เซน่อลโอบาโอกาสสองครั้งจากเท้าซ้ายของเขาก็ยังไม่ได้ครับ อ่ะมาดูครึ่งหลังกันต่อครับอาร์เซน่อล ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสองทีมนะครับ เอาโทมิยาสึ นี่ครับสูตรโปรครับ <laughs> ออกริมเส้นมา ซาก้า ซาก้าดึงอยู่ครับ มาที่โอเดกาดแล้ว อย่าลืมนะครับสีน้ำเงินผมเล่นนะครับสีแดงเพื่อนของผมเป็นคนเล่นนะครับ เล่นสองคนในหนึ่งทีมนะครับ สนุกกว่านะครับ มันกว่า เอาละครับ ยังเป็นบอลของเบิร์นลี่นะครับ วูด ติดเบนไว้ครับ มาช่วยได้ครับ เอาละครับ จะโต้กลับบ้าง แซมบี้โลงก้าแทงไป โอเดกาดหลุดไปทางซ้าย โอเดกาดนำไงครับ รอเพื่อน overlap ก็สมิธโรเติมมาแล้ว เอาละครับ ข้างในมีโอบา เปิด โอ้โห ไม่ถึงโอบาครับ อื้อหือ เทเลอร์ยังมองออกไปได้ครับ แฟนบอลเริ่มโมโหแล้วครับ
Substitution for Burnley. Coming off the pitch,
เปลี่ยนวีด้าออกครับ
number twenty-seven,
แล้วเอา
Matej Valerie.
บาร์นส์ครับลงมาแทนนะครับ
Coming onto the pitch, number
มาที่ปาเต้ มาที่โอเดกาดครับ โอเดกาดฝากมาที่โอบาเมยอง โอบา โอบารอจังหวะ โอ้โห แทงสวยมาก โอเดกาดแก้ตัวไหมครับ ลูกนี้เรียบร้อยครับ โอเดกาดครับ โอ้โห ปั่นเสาแรกเข้าไปเลยลูกนี้ อื้อหือ เบี้ยวตัวยิงด้วยครับ เตะไปสักทีครับ แหม เรียบร้อยครับ ดูครับ ดูโอบาดึงก่อนครับ แล้วแทงโอเดกาด แล้วปั่นเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห อันนี้เลือก เลือกโหมดแบบ Legendary ครับ ยากสุดเลย ก็จะเจาะเขายากนิดนึง ต่อให้เป็นทีมเล็กก็ยากนะ ฟีฟ่านะ ถ้าใครเล่นปรับแบบนี้ครับ อาร์เตต้า เหมือนชุดอยู่บ้านไงไม่รู้ <laughs> คือถ้าใครเล่นฟีฟ่าแล้วปรับแบบยากสุดจะรู้ว่าแบบมันเจาะยากมาก เจาะ เจาะยากมากๆนะครับ ต้องค่อยๆเคาะกันแบบเมื่อกี้ครับ ต่อให้เป็นทีมเล็กก็เล่นยากนะครับ ยิ่งถ้าไปเจอทีมใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห เล่นลำบากครับ ถ้าหมดแบบยากสุด อ่า มาลุยกันต่อครับ นาทีที่ หกสิบสาม อาร์เซน่อลตามมาแล้วนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซาก้า ออกแทงไม่ผ่านเทนี่ เทนี่ เอาละครับ โต้กลับโอเดกาด โอบา ทำช่อง เออ นั่นวิ่งถอยหลังทำไมนะ โอบา เอาละครับ โอบาหลุดไปทางขวา โอบา เรียบร้อยครับ สองหนึ่ง ครับ โอ้โห นี่ท่าเก่งทั้งหนึ่งที ไม่ขายหน้าแล้ว อาร์เซน่อลเรา <laughs> สองหนึ่ง ครับ เรียบร้อยไปเลย อื้อหือ ดูครับ โอเดกาดแทงมา เนี่ยเรื่องจริงผมก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะ แบบว่าจังหวะโต้กลับอะ ฝากโอเดกาดบุโรโอบา หรือใครก็ได้ที่แบบความเร็ววิ่งหาช่องแล้วโอเดกาดแทงอย่างเงี้ย ถ้ามันได้อย่างนี้จริงๆนะ ผมว่าแบบรู้เรื่องอะ ซึ่งหลังๆเราไม่มีลูกแบบนี้เลย ลูกโต้กลับเราจะแบบ โต้กลับไม่ดีอะ ถ้าไปสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับ ชอนไดส์ เซ็งเลยนำก่อนด้วย โอบาเมยองครับ ยิงจนได้ อาร์เซน่อลจะมีการเปลี่ยนตัวครับ เอาซาก้าออกครับ แล้วก็สมิธโรออก เอาเป็นเปเป้กับมาเตลี่มาแทนครับ เปเป้จะไปยืนปีกขวา มาเตลี่ยืนปีกซ้ายครับ โอ้โห เอาละครับ เบอร์ลี่ น่าต้องเปิดเกมรุกใส่ เหลือเวลาอีก สิบห้านาทีในเกมครับ เรื่องกันเยสแย่งมาได้แล้วครับ เปเป้หลุดไปแล้วทางขวาเปเป้อ้าวแล้วข้างในมีโอบา เปเป้ว่าไง เปเป้ว่าไงแล้วโอบาโอ้โห บอลนี่เป็นของเปเป้ครับเปเป้จับแล้วยิงโอ้โห โอ้ปั่นโค้งๆลูกเก่งๆของเขาแล้วนะครับเฮ้ยปั่นโค้งๆลูกเก่งของเขาแล้วนะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้เก่งๆเบิ้ลทำไม เกือบเข้านะครับแต่เข้านี่สวยเลย ไม่มีภาพช้าให้ดูด้วย โอ้เหลือเวลาอีกสิบนาทีในเกมครับ ปาเต้มงไปให้เขาอีกเอาแล้วครับบราวฮิลซ้ายโล่งเลยโทมัสสึโอ้โหตัดได้เอ้าเอาเทนี่พลาดครับทางขวาหลุดมา บูด บูดยังดึงอยู่ครับ อาร์เซน่อลก็ไม่เข้านี่ครับกาเบรียลรออยู่แล้วครับอาจจะสวนกลับเอ้าว้าวครับปะโท ยังได้อยู่กาเบรียลออกไปทางสวิสโรครับสวิสโรอ๋อเป็นมาเตลี่ครับตัวทีเอาละครับโอบาให้มาที่มาเตลี่ มาเตเนลี่ กระชากมาสุดเส้นครับแล้วล็อกหนึ่งทีฝากมาที่โอบาโอบาจะเบิ้ลคืนโอ้โหติดครับมาต่อที่กุดมันสันกุดมันสันคืนมา โยนไปทางซ้ายอย่างโล่งเลยแล้วดูนี่ว่าไงครับบานส์ยิงติดครับโอ้โห โทมิยสึครับบล็อกไว้ได้อ่ะครับโต้กลับมาเตลี่มาอีกครั้งครับ โอเดกาดแทงออกไปครับมาร์ติเนลลี่ เปิด นาทีเนี่ยเอาละครับ รุดมันสั้นมายืนหน้าเป้าแทนนะครับรุดมันสั้น โอ้โหมัวแต่ไปดึงครับเรียบร้อยไปเลยไหมหมดเวลาครับอาร์เซน่อลชนะไปด้วยสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ถ้าเป็นเรื่องจริงชนะ สองหนึ่ง นี่ก็ คือจัดดูครับตัวเตต้าครับใส่รองเท้าอะไรของมึงวะนะ <laughs> ชอนไดซ์ยังเหมือนกว่าอีก ก็จบไปแล้วนะระหว่างคู่อาร์เซน่อลกับเบิร์นลีย์นะครับผมก็สุดท้ายอาร์เซน่อลชนะไปด้วยประตูสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากโอเบยองแล้วก็โอเดการ์ดนะครับก็ เอ่ออันนี้ก็ขำๆแล้วกันในเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมถ้าใครชื่นชอบหรือว่า อยากมาคาดเดาผลของสกอร์คู่นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับซึ่งเดี๋ยววันเราจะเตะจริงๆเนี่ยในวันเสาร์นี้นะครับผมก็ฝากด้วยกันเวลาสามทุ่มนะจะพบกับเบิร์นลี่นะครับผมจะไปเยือนเบิร์นลี่ แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับผมจะทำคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมมาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับเจออีกทีวันศุกร์ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากฝากช่วงสวัสดีจอยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ